ย้าย Udyr
หืม
Udyr
เดียเทียอะไรเดียอะไรนะ Visual Effect Update อะ
<laughs> เนี่ย Udyr ครับ
พี่โดนนะ
ไหนวะ
หมื่นแต้ม Udyr ครับ
อ้าวก็มา Visual Effect Update ไงมานี่ Primal Primal Udyr น่ารักเอ้ย Primal หรือ Definitely Not อันไหนน่ารักกว่ากัน
จำไม่ได้ละจำชื่อไม่ได้
น่าจะ Primal วะ
ต้อง เอาพี่ไม่มีอันติเมต Udyr วะ
ไม่สวย Spirit Guard นะ
ไม่มันอี visual effect มาแล้วสวย
อ๋อ
เออพี่ลองเลย
ไม่เอาจะเล่นจะเล่น Primal เรียกว่าเสือที่แท้จริงรู้จักเสือหกปีบเปล่าคือไงกูหยิบ
ไอ
Udyr มาก็ยังหยิบอะไรเว้นบนอ๋อยังดีมีกลางเป็น mage หยิบยาโอมาอย่างเดียวก็กดยอมไปเลยปรับ Visual Effect ใหม่แรงขึ้น หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ Udyr ปรับ Visual Effect อ๋อชื่อชื่อคลิปเลยเหรอเนี่ย
โอ้โหเวน top เอาเวนมาล่างดี
เฮ้ยลิเลียว่ะเว้นโคตรเดียว
โอ้พี่ตบสบายอ่ะลิเลีย
ไม่แต่แอนนี่อ่ะแอนนี่เซตอ่ะคือเซตมันจะไปช่วยไง
<coughs> รอรอตัดไฮไลท์ให้ผมเลยนะแบบรอจับกล้องผมบ่อยๆนะ
มึงเล่นตัวอะไรเนี่ยอ๋อเวนแก้วอ่ะ
<laughs>
อัพอะไรนำอ่ะเล่นไงเนี่ยตัวห้าเนี่ย Q W E Q Q Q
พี่เล่นสาย พี่เล่นสายเวทไงเอาอันตีนำ
Q นำ E ตาม
เนื้อแต่ไหนวะพี่เวน
อุ้ยมันน่าเกลียดจังอ่ะดูดิ อันนี้ร่างธรรมดาเหรอดูมันวิ่งเด็ดูดิ
ก็เละจังวะ
นี่หัวเสือนี่โอ้โหเสือค่อยเท่หน่อยหกปีบเขาบอก Q E Q W E R ครับวิธีเล่นเอาอะไรเว้น
แกเริ่มเลสเหรอ
ใช่ใช่พี่จะไปบูหลีมันอุ้ยแต่ตอนเปลี่ยนสแตนเท่จัง แบบสัญลักษณ์มันเด่นเลย นี่โหเขาไม่มีคนวอดเทพให้เรา สวยครับ
พี่เบนเขาหอดเทพให้เหรอวะโคตรสุดเลยวะ
อืม
เพราะแอนนี่มันสตันชัวร์มันสกิลคิวแล้วมันชัวร์
ผมชอบอีแอนนี่มากเลยนะที่ปรับมาวิ่งเร็วเชียร์เลยขาย
นึกว่าชอบไอ้นั่นนะแถบด้านล่างบอกบอกศัตรูรู้ว่าเอ๊ะกูมีตันแล้วนะเตรียมหลบให้ดี อุ้ยเจอลิเลียในป่าเจอกวางในป่าค่ะ
จริงๆไม่ต้องมี ไม่ต้องมีไอ้วงกลมวงกลมรอบๆตัวก็ได้
อุ้ยเจอกวางในป่าบับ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 
อุ้ย
บับ บับบับเรียบร้อยเจอกวางในป่าใหญ่
พี่ไม่ เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่จริงเมื่อกี้เว้นไม่ต้องแฟดก็ได้เว้นถอยไปเลยเว้ย
โอ้ไม่น่าแปลกเลย ใช่
ถ้า Udyr มีในการแข่งขันจะพูดว่าไง skin มันดูไม่ค่อยน่าจำชื่อเลยอ๋อ skill เหรอก็ bear stance ไงส่วนมากเขาเขาพูดแค่ bear stance ครับอืมโดน bear stance มาเลยไม่ก็ stun stun ปูอะไรเงี้ย
นี่ไงมามาว่ะพี่
มาเด็กเขาบอก skill หนึ่งหกปีบเอ้ย
เจ็ดนาที
skill สองเต่างอย <laughs> เต่างอย
เต่างอย
เต่างอยเฉยหกปีบต้องไอ้นั่นดิวะล่างอะไรนะ
มี
ฟินิกอะ
เสือ
ร่าง
ฟินิกดีฟินิกเมื่อก่อนพี่เล่น Udyr พี่ออก tear เลยนะเว้ย กด E อย่างเดียวอะตามไม่เป็น
ผมผมชอบสมัย Udyr top อะโคตรโหดตบ fighter ได้ทุกตัว
หกปีบ หกปีบ
เฮ้ย เทล้านแต้มปะนี่
ดึงทะลุไปโดน
ช่วยด้วยแม่งวิ่งเร็วชิบหาย
เฮ้ยผมโดน ไม่ไหวแล้ววะไม่วันนี้มือไม่ขึ้นเลยวะสงสัยต้องเปิดโหมดซูเปอร์ไซย่า
เออปิดไมค์อ่ะปิดไมค์ไปดูฟัง
บ่าว เอฟ เค เล่นเกมใหม่
เล่น
หมดได้เก่งอ่ะ
เล่นเทเลนอะ
พี่เอาใหม่กับพี่ผมว่าตอนนี้ไม่ได้ว่ะพี่ต้องตะโกนชื่อ skill ตอนใช้ด้วยเพิ่มความแรงเบสตันไอเกิลส์ดัน เนี่ย
อะไรวะนะ
ผมชอบท่าจิก Udyr มากเลย skill Q อะเดี๋ยวเบสตัน ไหนดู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 ไทเกอร์แซน แม่งเหมือนเอานิ้วจิ้มอะ
ซะ พอละครับตอน
หกปีบ
ตีกูไหนสัส
ผมมาช่วยนายแล้ว แอนนี
ไปด้านบ่น
หายหาย
ไม่นะ หกปีบ บัก นี่เนี่ยนี่เนี่ย
ยืนนิ่งเลยว่ะพี่แบบออก
นี่เนี่ย <laughs> มันแฟดไปแล้วไง เวียต้องเอาเนี่ยวะเป็นเฮกแฟด แข็งจาก
อะดิ
จุดที่มองไม่เห็น
เซตยังเอาเลยแล้วก็เทคแฟตได้แล้วก็อีไล่อะ
หกปีบไล่อะ
ตลกจังวะ
พี่หกตีบไล่อะ ลองดิลองดิผมว่าพี่ต้องลองว่ะ
<laughs> นี่เรียเวลห้าอยู่เลยเวน
พี่ พี่เอาเฟดเฟดรัดไปดิพี่
ฮะเอามาเฟดรัดอะ
เฟดรัดเฟดรัดเฟดรัดหมายถึงพี่อะ
อ๋อรูนเฟดรัด
เออแล้วก็ดิบัตโคกเสร็จแล้วก็เทคแฟตโดนได้ช่วยด้วย
ได้อะไรวะแม่งอันตีกันไปทุกอย่างยังจะได้อีกเหรอ
หกปีบอืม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  อืม
ไอ้เร็วหน้าไปไปหมดอ่ะพี่พี่ต้องมาตรงมังกรอ่ะเดี๋ยวผมโยนตะเกียงช่วย
จินไปด้วยเซตไปด้วยพี่
ได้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  หกปีบ อ้าววู้เฮ้ยอะไรอ่ะ
เอ้ยเอ้ย
ใครแฟดตามวะ
ไอ้นม
ใครแฟดตามมาพี่เลียวหน้า
มันแฟดอ่าเลียวหน้าเลียวหน้าเลียวหน้าหกปีบ
ไอ้นม
โอ้ตัวกูอย่างโง่เลย
เฮ้ยถ้าพี่ถ้าพี่มากมันสวนพี่มันตายหาได้เลยนะ
เขา W หนีตัวแม่งอย่างโง่เลยก่อนลมเนี่ยลบคูลดาวน์เต็มสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ Udyr ยิ้มเลยนะ
กำลังไปพี่
กำลังไปเหมือนกัน
บอมาดิครับ
จินมีแฟดนะจินมีแฟด
อืมอืมไม่เป็นไรกลัวตัวเนี้ย อ้าวแฟดไปนู่นละอืมมาดิ
แต่ไอเนี่ยไม่มีไอเนี่ยไม่มี
ไอเนี่ยไม่มีแฟดไอหาเนี่ยไม่มีแฟด
ไม่มีตะเกียงนะเว้นโยนช่วยรีเวนไปแล้ว
ไปนู่นเลยเว้น ได้นะบักโอเซตมาโอเคแต่
เฮ้ย โอ้
แตกพ่าย
ไหลมามันแฟดใส่ผมว่า
<laughs> อะไรเจนัสบอกว่า buff visual effect ใหม่เก่งกว่าเดิมเยอะเลยเหี้ยอะไรวันนี้ <laughs> What the fuck
เดี๋ยว
อ่าหกปีบ หกหกหกโก วู้ฮู้
พี่พี่เป็นไรวะ
ทันไหมนะ
หกปีบ
ไม่ทัน
ไรเว้น
รีเวนนะ
ไอเว้นมัน
หลังมึงอ่ะ
มันงัดกระเซ็ต
เออก็แค่นั้นแหละพื้น
แต่มันงัดกระเซ็ตอยู่ไงก็เลยไม่ได้มองมั้ง
อีกตัวหนึ่งบับเออ อ้าวเข้ามางี้
เอออีกตัวหนึ่ง
ตัวนึง
อ่ะอาจารย์
อีกตัวหนึ่ง
เออ
สบายแล้วเลนอื่นเกิด
Tigers Den Bears Den ต้องมีโดป่ะ
อยากเปลี่ยนเสียงแอลเป็นภาษาญี่ปุ่นวะ
หกปีบนโดนอีกแล้วเตะ วิ
เวน
หกปีบ เฮ้ยโบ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 
โอดิส has slain when
แฮดอะไรนะ
has slain
เอสลีวิน
อ๋อนี่ดูพี่จิมป้อมปิ๊ว
เมื่อกี้เห็นที่อะไรกันออกมา
ไม่แต่มันเลือดไม่แต่มันเลือดน้อยนะเว้ยเมื่อกี้ถ้ามามันอาจจะตายนะ
เฮ้ยได้หม่งสองทีป่ะ บึ้มตอนตีต้องร้องโอล่าโอล่าด้วยครับ
สิบเจ็ด โอ้เรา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 
<laughs> กี้ตีใครวะกี้คนตีใคร
พี่ขำอะไรวะ มินเนี่ยน
ตีไม่เนี่ยก็เอา หกปีบ โบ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 โอ้โหกูหลับ
หายนะ
<laughs>
พี่ต้องพูดโอล่าแล้ว
หลับโอล่าอะไรอะไรอยู่ อ่าเนี่ยโอล่าเรียบร้อย เว้นใช่ไหมมันอวยมันอวย
เก้า
Udyr
แล้วเหรอ
มันบอกว่า visual effect ทำให้เก่งกว่าป่าตัวใหม่
เขา อัปเดตจุดๆนะครับไลออน
ไม่ได้ buff ไม่ได้หาเลย เฮ้ยพี่ว่าพี่ต้อง main Udyr ป่ะ ดังที่โอเว่นสอนไว้เนี่ยดังที่โอเว่นสอนไว้
ลิเลียมันอยู่
main อูเดีย
คือ Udyr มาตายีเหมือนกัน
ก็แอนนี่มันไปโซนให้พี่แล้วดูดิเจ็บเกิน เอาเลเว่นโดดสวนอย่างเงี้ยหกปี
เฮ้ยตายนะ
ตัวใครตัวมันเพื่อน อ้าวเขาเข้ามาอย่างนี้โอ้โห เขาเรียกเขาเรียกแถวบ้านนั้นเออ
โอ้ยสวย
หัวตายเหมือนกัน นี่อันนี้แฟดใส่บับบับ คีเปอร์ตีโอ้ไม่ตายเว้นลิเวียม อุ้ยแฟดอ่ะอ่ะ แฟดชักมีคนแฟดชักกระสุนครับ เลเว่นดีบีอ่ะ สวย อู้ดูพี่ต่อยดิ ครึ่งหลอดอ่ะ ดูเลือดดิ อ้าวเรียบร้อยแต่หัวลังจิ้มป้อมอยู่
แปลก
หกปีบ
ๆไม่พอนะ
เวนกลับบ้านแล้วพี่
กูโดนอีกแล้วเหรอ
เวนดูพี่เด็อืมอืมโอระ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 มาที่ของฉันนะมีเพียงหนึ่งเดียวหกปีบตัวนี้สนุกจังเลยวะ
โอ้โหโอ้โห โอ้ เอาว่ะได้หมด
ทำไมกูไม่ได้คิวที่อะไรเลยวะไอสัตว์
เอาได้หมดเฉย
ฮันแน่เอาตีมาดิ
คิวกูหายไปไหนเนี่ยไอสัตว์
ฮันแน่คุณเอาตีมาสิย
พี่ไปโดนตัวไหนมา
ย ย ยยว้า มันง่ายขนาดนี้
ย้ายตาต่อตาต่อไปผมไซออนนะแบกเลย
กูไม่ต้องทำอะไรเลยโอระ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 โอ้ย หกปี
พี่เชื่ออย่างว่าการเล่น
บ
Udyr แท็กเลนมันสนุกขนาดไหน
ไปแล้ว โอระวู้
ไม่สนุกเลยเล่น Udyr แท็กเลนเพราะมันเป็นตัวที่แบบดันป้อมแบบ
แต่ว่าแบบผมตึมทีมทีมคือตอนนี้คือทีมระเบิดไปแล้ว
อุ้ย
ถอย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 
ไอ้มันเปิดบอลลอนนะพี่
ผมแมงผมแมงเปิดบอลลอนนะ
ไม่น่าหันหรอพี่สี่พันหก
ดูแอนนี่
ลง ลงไป ทำไมเหลือแปดหก
อะไรวะ ถ้าได้นี่กรีดแหละกรีดลั่นบ้านเลย ไม่มีทาง
เดี๋ยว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 
โดนอะไรมาเนี่ย
กูโดน skill เลียวหน้าเก้าร้อย
โอ้ โอ้ อ๋อโดนตอนตื่นเปล่า
ไม่อาจจะใช่
เมื่อพี่ตีเวนไม่เข้าแล้ว เวนพี่ตีเวนไม่เข้า
ผมมันอยู่ตรงครับ
ไม่เข้าหรอกไม่
เละ
<laughs> พี่จะตีข้าวดูมันออกแทงดิ
<laughs> มีโอเมนมีทอนเมลเวน
ยอมไอไอเหี้ยคิวที่ผมจะได้ไปอยู่กับรีเวทหมดเลย
สนุกเลยว่ะอูเดียแต่นั่นแหละเหมือนที่บอกเหมือนที่บอกถ้า ถ้าสี่ห้าไม่ไหวทีมก็ยังไงก็ระเบิด
ผมโดนเข้าสองสามรอบแล้ว
เขาบอกเวนออกทำเคี้ยวทำไมไม่รู้เหมือนกันครับ แต่ที่แน่ๆคือถึกที่หมายไปแกโดนโดนแท็กโคตรเบา สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ไซออนเรียฮาริตี้
Visual Effect ไม่ช่วยให้ชนะสายแทงนะครับจำไว้ ข้อคิดดีๆจากคลิปเนี่ยเฮ้ย damage ผมน้อยนิดที่บ่ายเก้าพันสี่ ตัวกระโปงไรประโยชน์โดยแท้จริงลิเลียที่ว่าไรประโยชน์แล้วนะยังมียังมีประโยชน์ตอน teamfight แค่นั้นแหละ Tigers Den Bears Den
ลงไป โอ้เรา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 